ปวดหลังยังไงสงสัยเป็นหมอนรองกระดูกทับเส้นประสาท สวัสดีครับกลับมาพบกันอีกครั้งกับ drsun ดอท ซี โอ ดอท ที เอช กับผมครับนายแพทย์อนันต์ชาติศิรินาหรือหมอซันครับเป็นวิสัญญีแพทย์และหมอฝังเข็มกติกาคือเจอหน้าหมอซันต้องหายปวดคลิปนี้ครับหมอจะมาแนะนำวิธีการสังเกตว่าคุณมีการปวดหลังยังไงสงสัยว่าเป็นหมอนรองกระดูกทับเส้นประสาทคุณจะเป็นหมอนรองกระดูกเส้นประสาทหมอนรองกระดูกปิ้นกระดูกสันหลังเสื่อมกระดูกสันหลังคดหรืออะไรก็แล้วแต่อาการมันเป็นยังไงครับเมื่อมันอาการแตกต่างจากอาการปวดหลังทั่วๆไปยังไงคลิปนี้หมอจะมาแบ่งปันกันครับถามว่าทำไมหมอซันมาพูดเรื่องนี้ครับเคยมีเคสเคสหนึ่งครับที่หมอซันเคยเจอกับคนไข้มีการปวดหลังนะฮะแล้วจริงๆแล้วคนไข้เนี่ยมีการปวดหลังแล้วก็มีการร้าวลงขาแล้วแต่คนไข้ส่วนใหญ่คิดว่าเป็นอาการปวดทั่วๆไปไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับแล้วคิดว่าเป็นลักษณะของเออก็แค่เป็นปวดหลังธรรมดาเฉยๆอะไรก็คือเกิดจากการยกของหนักคนไข้ไปกินยาแก้ปวดพอกินยาแก้ปวดก็เหมือนจะดีขึ้นนะก็เลยไม่ได้สนใจอะไรจนกระทั่งอาการปวดมันมากขึ้นเริ่มมีอาการชาเริ่มมีอาการอ่อนแรงแล้วมาพบคุณหมอทีหลังซึ่งบางทีแล้วเวลามันปิ้นหรือมันทับเส้นประสาทมันเยอะมากเกินไปแล้วโอกาสครับโอกาสที่มันจะกลับมาหายหรือกลับไม่ได้มันจะหายเร็วกว่าคนอื่นมันยากละคือการรักษามันจะยากขึ้นและมีความเสี่ยงสูงมากถ้าสมมติว่าคุณเป็นเยอะๆมากเกินไปมันอาจจะต้องผ่าตัด โอเคไหมครับเพราะฉะนั้นวันนี้ความสำคัญของวันนี้คือคุณต้องรู้ก่อนโอเคไหมว่ามันปวดยังไงและคุณต้องไปหาหมอถ้าเป็นโรคกลุ่มนี้ โอเคไหมเพราะฉะนั้นถ้าคุณไม่รู้ผมว่ามันไม่ได้นะคุณอย่าไปเอะคิดเหมือนเป็นโรคปวดหลังทั่วไปเหมือนคนไข้ที่หมอซันพูดถึงคนนี้นะฮะนะมันมันไม่โอเคนะฮะมันไม่โอเคนะครับนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ขออนุญาตมาแบ่งปันในเรื่องนี้แล้วกันนะครับ ชื่อชื่อคุณแนนนะวันนี้คนไข้ชื่อคุณแนน <laughs> ชื่อคุณแนนอ่ะนะครับโอเคเรามาดูกันเลยปกติขาหลังฝั่งเราจะเป็นอย่างนี้นะฮะโอเคไหมเราจะมีกระดูกแบบนี้ปึ๊บปึ๊บปึ๊บกระดูกแบบนี้นะครับแล้วเราก็จะมีหมอน เป็นตัวรองรับเส้นประสาทนะหมอนเป็นตัวรองรับเส้นประสาทแบบนี้แล้วก็จะมีไขสันหลังเป็นแบบนี้ โอเคไหมนะนี่ไขสันหลัง ปกติคุณไม่ควรจะปวดแบบไหนถ้าปวดหลังแบบไหนก็คือส่วนใหญ่ถ้าเป็นปวดหลังทั่วๆไปก็จะมีการปวดอย่างนี้ฮะ สมมติว่าคุณปวดอ่าเดี๋ยวสักครู่นะครับแป๊บหนึ่ง ปึ๊บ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  อ่าปวดหลังทั่วๆไปก็คือคุณจะปวดแค่ช่วงช่วงเอวปวดเฉยๆไม่ได้มีร้าวไปไหนก็ปวดอยู่กับที่แต่อาการปวดหลังของกระดูกทับเส้นประสาทคือจะมีลักษณะของอาการปวดร้าวร่วมด้วย จะมีลักษณะของอาการปวดร้าวร่วมด้วยถามว่าทำไมถึงปวดร้าวเพราะมันไปทับเส้นประสาทนั่นเองถามว่าทำไมถึงเพราะมันไปทับเส้นประสาทนั่นเองนะครับอ่ะเดี๋ยวผมให้ดูรูปนะครับก็คือว่าไอ้เจ้าไอ้สิ่งเนี้ยสมมุติว่าคุณเป็นแค่กล้ามเนื้อเฉยๆอ่ะสมมตินี่เป็นหลัง คุณก็จะปวดแค่ตรงช่วงเอวแค่นี้ คือจบสมมตินี่เป็นด้านหลังเนาะแต่คนที่เป็นเส้นประสาทคือมันเกิดจากอะไรมันเกิดสมมุติว่าคุณวันนี้คุณไปยกของหนักมีความดันตอนนี้สูงขึ้น สูงขึ้นสูงขึ้นสูงขึ้นถูกไหมเวลาก้มยกของหนักความดันในกระดูกเราสูงขึ้นมันไปกดทับกับหมอนรองกระดูกไอ้เจ้าหมอนรองกระดูกสิ่งที่เกิดขึ้นคือพอมันดูกดทับมันก็เลยไปเบียดกับเส้นประสาทด้านหลังหรือไขสันหลังทางด้านหลัง ไขสันหลังเรามีอะไรครับเรามีเส้นประสาทครับถูกไหมครับไขสันหลังเรามีเส้นประสาทที่จะมาเลี้ยง บริเวณของขานะสมมุติว่าเวลาคุณเดินไปเดินเดินแล้วคุณหยิบตะปูคุณกระดุกขาได้นะทุกคนทุกคนสามารถกระโดดขาได้เพราะเราเจ็บแล้วร่างกายเลยตอบสนองแต่เมื่อไหร่ที่ มีการบาดเจ็บเส้นประสาทความรู้สึกของเราก็จะลดลง นึกภาพปะถามว่าไปที่ขาทางมันมีขาสามารถในการเดินได้ยกได้นึกภาพปะก็มีเส้นประสาทที่ช่วยควบคุมในตรงบริเวณของกล้ามเนื้อนึกภาพไหมก็จะมีกล้ามเนื้อมีเส้นประสาทตรงบริเวณของกล้ามเนื้อถูกไหมเส้นประสาทควบคุมอะไรการและความรู้สึกเช่นคุณไปเดินในน้ำแข็งคุณก็จะมีการเย็นคุณจับน้ำเย็นๆคุณจะมีการเย็นมือก็เป็นเส้นประสาทความรู้สึก ทันไม่ทันทันเนาะแต่ทีนี้เจ้าหมอนเส้นประสาทพอมันคุณยกของหนักเลยก็แต่ความดันสูงขึ้นมันไปทับเส้นประสาทสิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรครับมันก็จะมีการปวดแต่อาการปวดของมันที่จะเป็นลักษณะของการปวดร้าว คุณจะปวดร้าวมาหน้าขาคุณจะปวดร้าวไปหัวเข่าคุณจะปวดร้าวมาหน้าแข้งหรือคุณจะปวดร้าวไปที่นิ้วโป้งหรือปวดอะไรก็แล้วแต่ถ้าเป็นลักษณะการปวดร้าวบ่งบอกว่าคุณเป็นลักษณะของการบาดเจ็บของเส้นประสาท หรือจะเป็นหมอนรองเส้นประสาทนั่นแหละ โอเคไหม งั้นถ้ามีการปวดร้าวสงสัยว่าใช่แต่ถ้าเป็นปวดแค่แผ่นหลังเฉยๆแล้วไม่ได้ร้าวไปไหนก็อาจจะไม่ได้คิดถึง โอเคไหมนะร่วมกับอะไรครับร่วมกับอะไรบางคนอาจจะไม่ได้เป็นเป็นปวดร้าวแล้วมันจะเป็นเป็นเหมือนไฟช็อตแป๊บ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 เหมือนอะไรวิ่ง นะหรือบางคนอาจจะไม่ได้ปวดตลอดเวลาปวดเฉพาะแบบอยู่เฉยก็ปวดหรือบางคนมี activity บางอย่างแล้วมีการปวดร้าวเช่นสมมติคนแก่ๆเดินไปเยอะมากขึ้นรู้สึกว่ามันปวดแล้วมันหนักๆขามันหน่วงๆบอกไม่ถูกอันนี้ก็สงสัยเหมือนกันแต่อันนี้สงสัยในกลุ่มลักษณะของกระดูกสันหลังเสื่อม เห็นภาพวะนะแต่ทรงๆอาการมันจะคล้ายๆกัน ทันไม่ทันงั้นข้อที่หนึ่งคืออาการปวดร้าว เห็นนะข้อที่สองครับสิ่งที่คุณจะต้องมีคืออาการชา คุณจะมีการชาถามว่าทำไมถึงชาครับก็ที่เมื่อกี้บอกไปไงฮะนะมันโดนทับเส้นประสาทเส้นประสาททับหน้าที่ความรู้สึกร้อนเย็นสัมผัสอะไรต่างๆก็แล้วแต่คุณเหยียบปั๊บแล้วคุณต้องรู้สึกว่ามันเจ็บรู้สึกอะไรก็เหมือนเวลาคุณเป็นเบาหวานมีการชาปลายมือปลายเท้าเหมือนกันแต่อาการชาของหมอนรองเส้นประสาทหรือปวดหลังทับเส้นประสาทเนี่ยมันจะชาแบบเป็นตามแนว โอเคไหมแต่คุณจะรู้สึกว่ามึนๆชาๆบอกไม่ถูก ทันเนาะนะอันนี้พูดถึงกรณีของคอด้วยกันคอคุณจะมีการชาของนิ้วชาของมืออะไรก็แล้วแต่เป็นต้น นะครับอันนี้อันที่สองเรื่องของชา อันที่สาม คุณจะมีปัญหาเรื่องของการ อ่อนแรงครับ คุณจะมีปัญหาเรื่องอาการอ่อนแรงครับก็อย่างที่หมอซันบอกถูกไหมอย่างที่หมอซันบอกคุณจะมีการนั้นในการอ่อนแรงทำไมเพราะอะไรเพราะเวลาคุณเดินคุณไปไหนคุณใช้เส้นประสาทเส้นประสาทมาเลี้ยงบริเวณของกล้ามเนื้อขาทำให้ขาคุณสามารถยกขึ้นได้แต่เมื่อไหร่เส้นประสาทได้รับการบาดเจ็บสิ่งที่เกิดขึ้นคือมันมาเลี้ยงขาได้ไหมไม่ได้พอไม่ได้ขาคุณจะมีแรงไหมก็จะไม่มีแรง เพราะฉะนั้นใครที่มีการปวดร้าวมีอาการชามีการอ่อนแรง นะฮะไม่จำเป็นต้องมีทุกข้อเป็นข้อใดข้อหนึ่งก็ได้ นะโดยเฉพาะอาการปวด นะมึงบอกว่า เราจะสงสัยว่ามีปัญหาของเส้นประสาทอย่างแน่นอนนะเป็นลักษณะของหมอนเส้นประสาทอย่างแน่นอนนะถ้าคุณเป็นที่แขนก็จะเป็นลักษณะร้าวมาที่มือแทนจากคอร้าวมาถูกไหมถ้าเป็นที่ขาก็จะเป็นลักษณะแบบนี้เป็นต้น นะแต่ถ้าสมมติว่ามันรุนแรงกว่านั้นอีกโอ้หนักๆกว่านั้นอีกคุณอาจจะมีภาวะเรื่องของ การปัสสาวะอุจจาระไม่ได้อันนี้ลำบากเลยปัสสาวะเส้นประสาทนั้นไปควบคุมปัสสาวะอุจจาระมันได้รับการบาดเจ็บอันนั้นอันตรายกว่าเดิม โอเคไหม นะฮะนะเพราะฉะนั้นวันนี้ฝากกันไว้นะครับปวดร้าวชาหรืออ่อนแรงอะไรก็ได้นะถ้าคุณมีชาแสดงว่าคุณเส้นประสาทเด่นอันนี้คนที่เป็นเบาหวานจะเด่นเรื่องนี้แต่คนที่เป็นหมอนรองกระดูกเส้นประสาทกระดูกสันหลังเคลื่อนหมอนรองกระดูกปิ้นทับเส้นประสาทกลุ่มนี้นะหรือกระดูกสันหลังเสื่อมพวกนี้จะมักมีอาการทั้งสามอาการคือปวดร้าวชาและก็แรง โอเคเนาะนี่คือ keyword สั้นๆง่ายๆเพื่ออะไรครับเพื่อวันนี้หมอซันมาบอกคุณมาเตือนคุณมาแนะนำคุณแล้วเพื่อสมัยที่คุณเป็นอย่างนี้คุณจะได้รีบไปหาคุณหมอ เพื่อทำการรักษาได้ทันเพราะรักษามันไม่ใช่แค่กินยาแก้ปวดจนจบ อย่างคุณแนนกินยาแก้ปวดแล้วมันไม่จบแต่พอเป็นหลังพอไปหาหมออีกทีคุณหมอบอกว่ามันเป็นเยอะแล้วต้องผ่าตัด มันไม่คุ้ม หมอซันมาเตือนแล้วนะหมอซันมาแบ่งปันแล้วนะหมอซันมาบอกแล้วนะหมอซันมาเบรกแล้วนะ นะฮะถ้าใครชอบนี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์หรือกดแบ่งปันให้กับคนอื่นๆนะคะคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะก็กดไลค์กดแชร์แบ่งปันให้คนอื่นๆด้วยละกันครับจะได้ปลอดภัยนะจากภาวะนี้หมอซันเป็นหมอฝังเข็มหมอซันเจอคนไข้กลุ่มนี้เยอะมากๆที่มารักษานะนะแล้วบางคนก็กินยาไม่ได้บางคนก็กินยาช้าเกินไปหรือบางคนก็ไม่เข้าใจหลักการรักษาหรือบางคนไม่รู้ด้วยซ้ำว่าตัวเองเป็นโรคนี้ก็มีเหมือนกัน เพราะฉะนั้นวันนี้หมอซันมาเตือนแล้วนะมาแบ่งปันแล้วนะเพราะฉะนั้นได้โปรดระมัดระวังนะได้โปรดดูแลตัวเองด้วยนะและเดี๋ยวในบทต่อๆไปหมอซันจะมาบอกวิธีการรักษา พวกหมอนรองกระดูกเสื่อมเบื้องต้นว่าเราควรจะทำอะไรยังไงได้บ้างนะฮะ ให้ทุกคนเข้าใจจะได้จบอาการปวดนี้ ทันอย่างทันท่วงทีแต่วันนี้สำหรับคนที่ยังไม่รู้ขอให้ทุกคนรู้ซะปวดร้าวชาอ่อนแรงนะครับแถมมาอีกอันนึงถ้าเป็นคนผู้สันหลังเสื่อมพวกนี้เวลาเดินมากๆเขาจะต้องนั่งแล้วเขาจะเดินต่อไม่ได้เขาจะรู้ว่าหนักๆก้นใครเคยเป็นอันนั้นแหละครับคุณอาจจะมีภาวะเรื่องของกระดูกสันหลังเสื่อมมาแล้ว โอเคเนาะใครชอบคลิปนี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งนะฮะเวลาหมอซันมาจะได้ จะได้มาดูคลิปหมอฟันที่หมอพยายามแบ่งปันอย่างที่บอกครับหมอฟันไม่ได้อะไรแล้วหมอฟันแค่อยากทุกคนหายปวดจริงๆอยากทุกคนมีสุขภาพที่ร่างกายแข็งแรงที่สมบูรณ์จริงๆนะครับและก่อนจบคลิปครับหมอฟันมีหนังสือเล่มหนึ่งครับมาแนะนำครับหายปวดด้วย สาม เอ็ม นะครับถ้าใครสนใจนะครับนี่คือหนังสือแก้ปวดที่ดีที่สุดปวดคอปวดบ่าปวดไหล่ปวดอะไรแม้กระทั่งปวดหมอนรองกระดูกทับเส้นประสาทก็มีอธิบายอยู่ในคลิปนี้อย่างสั้นๆเข้าใจง่ายและคลิปนี้ใต้คลิปก็จะมี อะไรนะมีมี มี คิว อาร์ code นะเพื่อบ่งบอกให้คุณไปถึง เช็คลิสต์ก็ได้นะมีบทเรื่องเรื่องการปวดหลังปวดหลังต้องผ่าตัดด้วยหรอแล้วก็สอนวิธีการนวดกดจุดนะครับบางจุดๆที่สำคัญด้วยนั้นใครสนใจก็ทักมาที่ ไลน์ at drsun นะครับ at drsun อย่างนี้นะนะครับแล้วก็ทักมาที่ ไลน์ at drsun ได้นะครับแล้วทำการส่งคุยได้นะครับงั้นวันนี้ฝากกันไว้แต่เพียงเท่านี้สำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าทุกคนคงจะเข้าใจหวังว่าทุกคนจะรู้และจะได้ปฏิบัติตัวอย่างถูกต้องใครไม่รู้ก็ขอให้รู้ซะหรือใครที่เป็นแล้วเดี๋ยวเราดูกันในคลิปต่อๆไปครับว่าหมอซันจะมาแนะนำยังไงกันบ้างได้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามหมอซันไม่ใช่คนที่เก่งที่สุดครับหมอซันไม่ใช่หมอที่ดีที่สุดครับแต่หมอจะทำจะทำให้คุณมีสุขภาพที่ดีที่สุดให้ได้ครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้ สวัสดีครับกติกาคือเจอหน้าหมอซันต้องหายปวดบ๊ายบาย